สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับเล่นเกมเก่าคลาสสิกกันนะครับผม ตอนนี้ผมใช้ตัวแท็บเล็ต T-Class M40 นะครับ จอ 10.1 นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้ test ร่วมกับตัวจอยบลูทูธนะครับของ g u l i k King Kong นะครับ เพื่อนๆจะใช้มือถือแท็บเล็ตอะไรก็ได้นะครับผม หรือว่าจะใช้จอยบลูทูธแบบไหนก็ได้นะครับผม เพราะว่าแอปพลิเคชันพวกนี้ก็มีอยู่ใน Play Store ของ Android นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเรามีจอยแล้วเราก็อย่าลืม setting จอยนะครับ ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ การใช้จอยมันจะมีข้อดีกว่าการ touch หน้าจอนะครับ เพราะว่าเกมเก่าๆ หลายๆเกมบางทีมันมีสูตรกดมือวันถ้าเกิดสมมุติถ้าเราใช้จอย controller ในการบังคับ มันได้อารมณ์ได้ความรู้สึก แล้วก็ที่สำคัญคือมันกดสูตรได้ทันกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูทีละแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือตัว ฟามิคอม นะครับผม ในแอป ฟามิคอม นะครับ ในPlay Store ก็มีหลายตัวเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ Android ตัวใหม่ๆนะครับ ก็บางตัวมันไม่รองรับละ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่ยังรองรับอยู่นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีข้อดีก็คือสมมุติเวลาเรามีรอมเกมหรือว่าไฟล์เกมนะครับเราเก็บเอาไว้เราสามารถกดให้มันค้นหาได้นะครับ พอเรากดให้มันค้นหาปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะโชว์ชื่อมานะครับ ตัวนี้มันก็จะมีข้อดีก็คือเวลาเพื่อนๆมีไฟล์เกมนะครับ เราก็สามารถ ส่งเข้าแอปพลิเคชันของมันได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้มันขึ้นมาว่าผมมีเกม ฟามิคอม อยู่ 2,262 ไฟล์นะครับผมที่เป็นตัว ฟามิคอม อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ลองมาดู Super Contra กันนะครับ Super Contra ก็คือ Contra ภาค 2ถัดจากไอ Contra ภาคแรกที่เราเล่นกันประจำนะครับ สังเกตถ้าเกิดสมมติถ้าเพื่อนๆใช้สูตรกดมือนะครับ กดไอขวาซ้ายลงขึ้น A B Start พวกนี้นะครับ มันก็ได้สูตร 30 ตัวนะครับ หรือกด Select ลงค้างไว้ มันก็จะได้สูตรเลือกฉากด้วยนะครับ ตัว แอปพลิเคชันนะครับ แทบจะทุกๆแอปเลย เดี๋ยวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษ คือนอกจากจะปรับหน้าจอปรับแต่งอะไรต่างๆได้แล้ว หรือว่าตัว mapping ตัวกดปุ่มตัวอะไรต่างๆนะครับ มันสามารถเลือกได้ละ ที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถเซฟได้ทุกจุดเลยนะครับ แต่ว่าเราเล่นอยู่เราเลิกเล่นเราก็กดเซฟเลย ไม่จำเป็นต้องไปเซฟในฉากหรือว่าไม่ต้องจด password นะครับ อีกตัวนึงนะครับ Super Famicom ตัว Super Famicom นะครับใครยังจำได้ก็คือ เครื่องเกมที่ เป็นรอยต่อจากตัว Famicom มานะครับผม ตัวแอปตัวนี้นะครับมันไม่ได้ หารอมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆมีไฟล์เกมนะครับ อาจจะต้องจัด ตำแหน่งของไฟล์นะครับ หรือว่าแยกโฟลเดอร์เอาไว้นะครับ พยายามดูว่า directory หรือว่าตำแหน่งที่เราจัดไฟล์มันอยู่ตัวไหนนะครับ อย่างผมก็จะพยายามจัดเป็นหมวดหมู่เอาไว้นะครับ คือเอาตรงๆผมเวลาเล่นพวกนี้ผมก็คิดถึงเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็โตมากับตั้งแต่ Atari Famicom Super Famicom นะครับ Mega Drive Neo Geo นะครับ PC Engine อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเกมยุคที่พวก 8 บิต 16 บิต อะไรพวกนั้นนะครับผม ก่อนที่มันจะเข้าสู่ไอ้พวก Polygon ที่มันจะเป็นพวก PlayStation 3DO นะครับ Sega Saturn อะไรแบบนั้นนะครับมาลอง test ตัว Super Famicom กันนะครับ เอาเกมที่คิดถึงหน่อยก็คือกัปตันซึบาสะนะครับสังเกตตัวกัปตันซึบาสะนะครับ ก็เป็นเกมที่ยังเป็น วิธีเล่นแบบซึบาสะ1 2 ใน Famicom แล้วก็ 3 4 ใน Super Famicom ที่ยังเป็นแบบตัวดั้งเดิมที่คนฮิตนิยมกันนะครับวันภาพเขาก็จะสวยนะครับ สังเกตเวลาพอเราเล่นในมือถือในแท็บเล็ตสีสันจะสวยงามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติถ้าเพื่อนๆใช้จอยใช้อะไรด้วยก็เล่นได้สนุกเลยนะครับน้องๆเหมือนสมัยเราเล่นโทรทัศน์เลยเพราะว่าโทรทัศน์สมัยก่อนมันก็ยังเครื่องไม่จอใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ก็ เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับสังเกตสีสวยนะครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมีให้ setting เยอะแยะเลยนะครับ เพราะเวลาใช้งานนะครับแอปพลิเคชันแต่ละตัวก็ค่อนข้างจะเล่นแล้วลื่นนะครับเพราะว่า ตัวไฟล์ต่างๆนะครับ เกมพวกนี้มันเหมือนกับมันไม่ได้กินสเปคเครื่องนะครับมันก็เลยเหมือนเล่นได้สบายๆเลยนะครับเครื่องเราจะเป็นเครื่องรุ่นนานเท่าไหร่นะครับก็ยังรองรับ อีกตัวนึงนะครับเกมบอยนะครับต้องบอกว่าแอปพลิเคชันเกมบอยนะครับมันมี รองรับแบบนี้นะครับก็คือตัวเกมบอยมันมีอยู่3ตัวใหญ่ๆที่เป็นไฟล์ก็คือเกมบอยแบบขาวดำจะใช้นามสกุล GB นะครับเกมบอยเป็น Color หรือเกมบอยสีนะครับก็จะเป็น GBC แล้วก็เกมบอยรุ่นใหม่ที่ตลับไม่เหมือนกับรุ่นเดิมละที่เรียกเกมบอยแอดวานซ์นะครับตัวนั้นก็จะเป็น GBA นะครับส่วนไอแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับเกมบอยขาวดำแล้วก็เกมบอยสีนะครับก็คือไฟล์ GB กับ GBC นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอมเกมที่ผมมีเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวรอมของตัว GBC นะครับหรือว่า Game Boy Color นะครับ เวลาเพื่อนๆมีไฟล์เกมนะครับคำแนะนำก็คือพยายามเก็บไว้นะครับแล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่เพราะว่าเวลาเราใช้พวกแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับเวลาเราเข้าไปปุ๊บแน่นอนนะครับว่าแอปทุกแอปมันไม่มีเกมมาให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาถ้าเกิดเราจะเล่นเกมเราจะต้องกด ค้นหาว่า ให้มันเลือกนะครับว่าเราเก็บไฟล์ไว้อยู่ที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาตำแหน่งให้มันนะครับเพราะเวลาถ้าเพื่อนๆมีเกมจะเอาลงในโทรศัพท์มือถือหรือในแท็บเล็ตนะครับก็อย่าลืมสร้างโฟลเดอร์หรือสร้างอะไรให้เราจดจำได้ง่ายๆนะครับมาลอง test Mario Land กันดีกว่านะครับ Mario Land ถ้าเกิดใครจำได้นะครับก็ในยุคนั้นนะครับโอ้โห Mario Land มีกระทั่งหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วในหนังสือการ์ตูนก็บอกวิธีเฉลยเกมต่างๆนะครับเกมก็มีหลายๆเกมหนึ่งในนั้นก็มี Mario Land ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวเกมนะครับสังเกตว่ามันจะไม่เหมือน Mario ทั่วๆไปนะครับ สังเกตว่าตัวเจ้าหญิงที่ไปช่วยเอยหรือว่าตัวลูกไฟที่สามารถเด้งดึงได้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คลาสสิกเล่นสนุกเลยนะครับ ทีนี้ในตัว เกมบอยขาวดำนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นยุคที่รอยต่อระหว่างฟามิคอมกับซูเปอร์ฟามิคอมก็คือเขาให้เอาเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมเราใช้อุปกรณ์เสริม แล้วสามารถใส่ตลับเกมบอยแล้วทำให้มันกลายเป็นเกมบอยสีได้นะครับ มันเป็นสีเทียมๆที่สร้างขึ้นมานะครับ ตอนนั้นก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแอปตัวนี้ก็สร้างได้เหมือนกันนะครับ สมมติถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เกมบอยยุคดั้งเดิมนะครับเราอยากจะให้มันมีสีนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ setting แล้วเราก็เลือกต่างๆได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแท็บสีต่างๆ ที่เราอยากจะได้โทนอะไรนะครับสมมติผมอยากได้โทนของพาเทลแล้วกันนะครับพาเทล mix นะครับ สังเกตพอผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวเกม Mario Land นะครับ ก็กลายเป็นว่ามีสีเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ แอปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแอป Game Boy Advance นะครับ สังเกตตัวแอปตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นตัว Game Boy Advance โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัว Game Boy Advance นะครับ ก็ต้องบอกว่าภาพของเขาสวยสวยแบบสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าเราชอบเล่นเกมพวกแนว8 บิต 16 บิตนะครับ โตมากับตัวตำแหน่งแบบ dot pixel อะไรแบบนี้นะครับผมพวกเกมคลาสสิกนะครับวันตัว Game Boy Advance จะเป็นตัวที่ภาพสวยจริง ๆ เลยนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ถ้าเราไล่เรียงนะครับ ก็คงจะประมาณยุครอยต่อที่ว่าหลังจาก Super Famicom แล้วเราอาจจะน้องๆว่าเหมือนเอา Super Famicom แล้วก็พกพาติดตัวได้ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นที่เรานิยมกันก็คงจะเป็นไอเกมบอยแอดวานซ์แบบฝาพับนะครับ ที่ต่อลิงก์เล่นโปเกมอนกัน แต่ต้องมีสายต่อเชื่อมระหว่างเครื่องกับเครื่องนะครับผมหลังจากจบยุคนั้นแล้วมันก็จะเข้าสู่ยุคของ DS psp นะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัว Game Boy Advance กันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเกมให้เลือกเยอะเลยนะครับ ต้องบอกอีกทีนึงนะครับ <laughs> ว่ามันไม่มีเกมให้ในแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ตัวถ้าเกิดตัวรอมเกมตัวนี้จะไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับเพราะถ้าเกิดสมมติถ้าเรา เอาเกมของเราเองนะครับ แล้วเราก็ทำด้วยวิธีอะไรก็ตามจนเราได้รอมเอาไว้ใช้ของตัวเองอย่างนี้โอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอาไปแจกจ่ายให้คนอื่นอย่างนี้ไม่โอเคนะครับนะวันตัวรอมมันก็เลยมีคาบเกี่ยวระหว่างตัวละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาจะไปหาเกมก็อาจจะต้องดูนะครับว่าจะไปหาไฟล์เกมที่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับเกมดราก้อนบอลมาลองเปิด test กัน สังเกตสีสันสวยนะครับ ได้ภาพเต็มจอเลยนะครับ ตัวจอ setting ได้นะครับผม แล้วก็ใช้จอยเล่นได้สะดวกเลยนะครับ ใช้จอยเล่นจะสะดวกกว่ากดจากหน้าจอนะครับผมอีกตัวนึงนะครับ PlayStation นะครับ ใครที่โตมากับ Play 1นะครับ ยุคนั้นก็น่าจะมีตัว PlayStation นะครับ ตัวSega Saturn นะครับ แล้วก็ไอที่ไปก่อนใครเลยก็คือไอ้ 3DO นะครับ สังเกตแอปตัวนี้ก็จะมีตัว ให้เราเลือกใช้ได้ง่ายนะครับ แอปตัวนี้มีข้อดีก็คือมันสามารถใส่ Action Replay ได้ด้วยนะครับผม ก็คือไอ้สูตรอมตะสูตร cheat code นั่นเอง แล้วก็ตัวแอปของเขามันก็จะหาให้เลยเราไม่ต้องไปกรอกเองนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นตัวแอปก่อนหน้านี้นะครับ พวกเครื่องเกมเก่าๆนะครับ ถ้าเราจะใส่สูตรเราอาจจะต้องไปค้นหานะครับ อย่างอันนี้เกม Dracula นะครับ ตัวที่เป็นตัวคลาสสิกของ Dracula เลยนะครับวันตอนต้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัว DS นะครับ ตัว DS ตัวนี้ถ้าเทียบระหว่างทุกๆเครื่องเกมเลยนะครับ ถ้าเราตัดเรื่องทุกๆเครื่องเกมออกไปแล้วเราดูเฉพาะการใช้งานของแอปพลิเคชัน ผมชอบแอปนี้ที่สุดเลยนะ ผมว่ามันเรียบง่ายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ มันเหมือนทำ interface หรือว่าทำวิธีใช้งานที่เรียบง่ายดูสวยนะครับ <coughs> นี่ผมเข้าเกมมานะครับ สังเกตนี่รอมเกมที่ผมมีนะครับ ตัวแอปมันก็ จัดการให้เราเสร็จหมดเลยนะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเทียบบรรดาการใช้งานตัวนี้น่าจะใช้งานง่ายสุดละนะครับ ตัว DS นะครับมันจะอยู่ยุคเดียวกับ psp นะครับ แล้วก็ตัว Play 3 ตัว Xbox 360 แล้วก็เครื่อง Wii นะครับเพราะในยุคนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นเว็บบอร์ดนะครับ ก็น่าจะนึกถึงเว็บ flashfire.net นะครับ ซึ่งในเว็บนั้นนะครับก็จะมีห้องเกมนะครับ ตัวผมเองก็เคยเป็นแอดมินอยู่ในห้องเกมนะครับ วันก็จะเจอเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนกัน เรามาย้อนอดีตกันนะครับ ตัวนี้เป็น DS นะครับ สังเกตว่าผมลองจากตัวไฟล์ของ Resident Evil ภาคแรก หรือพูดง่ายๆก็คือ Biohazard ที่คนเล่น PlayStation ที่โตกับมันจะเรียก Biohazard คุ้นปากกว่านะครับ ใน แอปพลิเคชันตัวนี้เขามีตัว cheat code ให้เลยนะครับ หรือว่าตัว Action Replay นะครับ มีสูตรโกงให้เลยนะครับวันถ้าเกิดใครที่เคยใช้ DS แล้วก็เคยใช้ตัว ตลับแฟลชหรือว่าตัว R4 R4 นะครับ สังเกตว่า อันนั้นก็จะมีสูตรมีอะไรนะครับ วิธีใช้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้คล้ายๆกันเลยนะครับผม แล้วก็ อย่างที่เรารู้นะครับว่าตัว DS นะครับมันจะมี 2 จอ มีจอบนกับจอล่างนะครับ ทีนี้จอล่างมันจะสามารถ touch ได้เพราะถ้าเพื่อนๆมีปากกา touch นะครับ มันก็จะเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะครับผม ตัวแอปพลิเคชันเขาจะสามารถปรับได้นะครับว่าเราอยากจะให้ตัวไหนเป็นจอบนอยากให้ตรงไหนเป็นจอล่างสลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับผมก็เป็นตัวแอปที่ใช้งานได้เรียบง่ายแล้วก็เป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับ ผมว่าแอปมันใช้ง่ายดี นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ psp นะครับวันแอป psp นะครับก็จะมีทั้งแบบตัวที่เป็น psp แบบปกติแล้วก็แบบไม่โกนะครับ แล้วก็แบบเป็นโกก็ลองเลือกดูนะครับ ตัว ไฟล์เกมของ psp นะครับไฟล์ของเขาจะใหญ่สักหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยกราฟิกด้วยอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถึงแม้ psp เขาจะออกมาเครื่องเกมเป็น 10 ปีแล้ว ตัว CPU ตัวอะไรต่างๆของเขาอาจจะดูไม่แรงนะครับ แต่ว่าเชื่อไหมฮะว่าเกมเดียวกันที่เคยเปิดเล่นใน psp ได้ลื่นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอามาใช้ในมือถือ แล้วมือถือของเพื่อนๆสเปคไม่แรง ย้ำว่าเป็นสเปคปัจจุบันนะครับ บางทีเปิดไม่ได้เลยนะฮะ นี่ผมลอง test กับตัว GTA Chinatown แล้วกันนะครับผม ตัวเกมต้องบอกว่าปกติมันเต็มจอนะฮะแต่ว่าบังเอิญเกมนี้มันจะทำสไตล์เป็นดูหนังนะครับ มันก็จะเล่าเรื่องมานะครับ ก็เป็น GTA อีกตัวหนึ่งที่ทางต่างประเทศเขาก็ให้คะแนนรีวิวเยอะนะครับ ทีนี้เวลาเราเล่นพวกเครื่องเกมพวกนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือบางทีเราก็ไปโหลดไฟล์นู่นนี่นั่นมานะครับ ต้องระวังก็คือไวรัสนะครับวันแนะนำให้ติดตัวแอนตี้ไวรัสตัวนี้ติดเครื่องไว้เลยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเพื่อนๆสังเกตเวลาเราโหลดไฟล์อะไรมาปุ๊บบางทีมันจะมีโฆษณาประหลาดๆหรือว่ามันจะมีอะไรเด้งๆมาเรื่อยๆนะครับวันแอปตัวนี้มันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องที่ว่าบางทีมีโฆษณาแปลกๆ หรือว่ามีไวรัสปลอมตัวมาหรืออะไรนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะเคยเห็นตัว Android บางตัวนะครับ มันมีคล้ายๆเหมือนเป็นเครื่องเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างไอตัวนี้มันเป็น GPD XD Plus นะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานมันเป็น Android เหมือนกันนะครับผม ทีนี้ในแอปพลิเคชันนะครับที่เพื่อนๆเจอนะครับ สังเกตว่ามันอาจจะมีเครื่องเกมอื่นๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างตอนนี้ผมกำลังเปิดตัว psp นะครับกำลังเปิดรอมไฟล์อยู่นะครับ ใน Play Store นะครับมันก็จะมีเครื่องเกมเยอะแยะให้เลือกนะครับ ทั้งพวก Mega Drive PC Engine เกมตู้เก่าๆนะครับ หรือกระทั่งเกมที่ปัจจุบันขึ้นนะครับ อย่างพวกใช่ มันมีปัจจุบันเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่เครื่อง Wii เครื่อง 3DS เครื่องอะไรนะครับ แต่แน่นอนนะครับ ยิ่งเครื่องที่มันถัดมาใหม่เท่าไหร่นะครับ แปลว่าสเปคของตัวเครื่องที่รองรับอาจจะต้องแรงสักหน่อยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเทียบกับเครื่องเกมเก่าๆแล้วต้องแรงกว่าเยอะมากๆเลยนะครับยิ่งต้องเป็นรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็ขอแนะนำในหมวดหมู่ของตัวที่มันเป็นเกมคลาสสิกละกันนะครับผม อย่างตอนนี้ผมเปิด PlayStation อยู่นะครับ ก็สามารถเล่นเกมได้นะครับ สังเกตว่าตัวเกมเก่าๆนะครับ เวลาเราเล่นเราก็รู้สึกคิดถึงมันนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สามารถเอามือถือแท็บเล็ตมาหาแอปพลิเคชัน แล้วก็เล่นเกมเก่าๆย้อนวัยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ